จะประสบความสำเร็จ หรือ ล้มเหลวขึ้นอยู่กับ ความคิดเพียง2แบบนะคะ อะไรในตัวคุณที่สร้างความสำเร็จได้มากกว่า ความฉลาด ความสามารถหรือโชคชะตานะคะ วันนี้นะคะพาได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็อ่านแล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะคะ วันนี้พาเอามาแชร์ เป็น Podcast ให้ทุกคนได้ฟังคลิปเสียงของพานะคะเซต หรือใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตาค่ะ โดยคุณการอนเอสเดวิดนะคะ นักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ค้นพบว่าความสำเร็จในชีวิตขึ้นอยู่กับความคิด2แบบค่ะ แบบที่1จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ ส่วนแบบที่2จะทำให้คุณพัฒนาแบบก้าวกระโดดค่ะ และประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าคุณจะไม่มีแต้มต่อในชีวิตเลยก็ตามนะคะ แนวคิดนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็ ความคิดทั้งสองแบบนั่นคืออะไรนะคะ และคุณกำลัง มีความคิดแบบไหนบ้างนะคะ คำถามมันก็มีอยู่ว่า ทำไมคนเรา ถึงแตกต่างกันนะคะ คนเราเนี่ย ล้วนคิดต่างกัน แสดงออกต่างกัน และ วิธีทำต่างๆแตกต่างกันจริงไหมคะ ทำไมบางคนมีความฉลาดหรือมีศีลธรรมมากกว่า และมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเราแตกต่างกันอย่างถาวรใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งตัวพาเองอ่านแล้วพาก็ประทับใจนะคะแล้วก็นักปรัชญาสมัยใหม่นะคะจำนวนหนึ่งนะคะ ยืนกรานว่า สติปัญญาแต่ละคนเป็นสิ่งตายตัวและไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ พวกเราต้องคัดค้านและต่อต้านมองโลกในแง่อันแสนร้ายกาจนะคะ การฝึกฝน การอบรมและกลวิธีต่างๆ จะช่วยให้เรามีความตั้งใจมากขึ้นนะคะ จดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้แม่นยำ และกลายเป็นคนที่ฉลาดขึ้นกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ กรอบแนวคิดมันจะมีอยู่2กรอบนะคะ ก็คือกรอบที่1นะคะ มีกรอบความคิดแบบตายตัวค่ะ เรียกว่า fixed mindset นะคะ หมายถึงการเชื่อว่าคุณสมบัติของตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้คือคนที่มีกรอบ set mindset เขาเรียกว่าก็เหมือนบ้านเราเขาเรียกว่าคนหัวโบราณนั่นเองนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ คนที่มีกรอบ Fixed Mindset เนี่ยลักษณะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขาดความมั่นใจนะแล้วก็ขาดการพัฒนาตัวเองเพราะว่าความคิดเนี่ยมันจะคิดแบบโบราณนะคะเหมือนแบบชอบฟังคนอื่นเล่าต่อมาไม่ได้แบบว่าศึกษาด้วยตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่ง คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามีสติปัญญาบุคลิกและมีศีลธรรมในระดับที่มากพอ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้ขาดคุณสมบัติพื้นฐานเหล่านี้นะคะคนเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาให้ยึดติดกับกรอบความคิดนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยนะคะกว่ามันจะมาเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ คนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวนะคะ พวกเขาจะมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นตัวชี้วัดความสามารถและคุณค่าของพวกเขาค่ะ และมุมมองของคนกลุ่มนี้นะคะจะมีชีวิตที่ ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ มองอยู่แต่ในโลกของตัวเองนะคะ แล้ว ขาดความมั่นใจ ไม่มองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเองต่ำด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ร้ายนะคะ ความคิดแบบ Fixed Mindset เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากคนที่มีความคิด แบบพัฒนาได้ความคิดแบบพัฒนาได้เนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามองโลกในแง่ดีมีเสน่ห์นะคะและสดใส แตกต่างกรอบความคิดที่พัฒนาได้เนี่ยพวกเขาจะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีนะคะ คือพวกเขาเนี่ยจะไม่เปิดโอกาสให้ใครมาตัดสินใจ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่มีความคิดแบบตายตัวกับรู้สึกว่าตัวเองน่ะล้มเหลวนะคะไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนะคะแต่คนที่เขามีกรอบความคิดที่พัฒนาได้เนี่ย คือเวลาเขาจะทำอะไรเวลาเขาเรียนเขาก็ตั้งใจจะเรียนนะคะพูดง่ายๆว่าก็คือกัดไม่ปล่อย และก็เป็นคนที่ขยัน มองโลกให้กว้างขึ้นนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะนี่คือคนที่เขามีกรอบความคิดที่พัฒนาได้นะคะ ก็ต้องการให้รู้ไว้นะคะว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวจริงไหมคะสิ่งที่น่าแปลกอย่างที่แท้จริงเนี่ยคนเราเนี่ย มีกรอบความคิดแบบตายตัวกับไม่ได้คิดเช่นนี้ไงคะเขามองตัวเองว่าไม่เสี่ยงก็จะไม่เสียอะไรเลยซึ่งมันแตกต่างจากคนที่มีกรอบความคิดที่พัฒนาได้นะคะค่าของความท้าทายตัวเองเนี่ยจะสำคัญ ของการพยายามซึ่งงานวิจัยของ เราเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเกิดมาจากกรอบความคิดที่พัฒนาได้เนี่ย แล้วก็สอนได้เนี่ยจะเน้นเรื่องพัฒนาตัวเองค่ะ พวกเขาเนี่ยก็จะดูและเห็นคุณค่าของความท้าทายและความพยายามนะคะ ในทางกลับกันเมื่อคุณเริ่มเข้าใจ กรอบความคิดตายตัวและกรอบความคิดพัฒนาได้ คุณจะมองเห็นอย่างชัดเจนว่าสิ่งไหนนำไปสู่ อีกสิ่งได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็เลือกดูนะคะว่าโลกทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นนะคะว่าเราเนี่ย ควรจะอยู่แบบเดิมๆหรือเราควรที่จะพัฒนาตัวเองให้ มันตาม ทันยุคทันสมัยของยุคนี้ถูกไหมคะ ก็อันนี้ค่ะก็เอาสรุปมาให้ฟังกันสั้นๆนะคะจริงๆแล้วในเนื้อหาหนังสือเล่มนี้น่าอ่านมากๆนะคะ ถ้าคุณชอบคุณก็ไปซื้อมาอ่านกันได้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ภาพสเปน Podcast มือใหม่ยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ